วันนี้ก็ มีบุคคลยุคต้นวิชา จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายในสมัยที่ ท่านเป็นสามเณรอยู่ที่ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะจ๊ะ ท่านมีบุญมากนะ ที่ได้ไปอยู่ในยุค พระเดชคุณหลวงปู่ มีชีวิตอยู่ ได้ใกล้ชิดได้ฟังคำสอน ได้เห็นจริยาวัตร และก็ได้เห็นคุณธรรมคุณวิเศษข้อวัดปฏิบัติของพระเดชคุณหลวงปู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านประทับใจมากระทั่งปัจจุบันนี้ และท่านได้เมตตามาเล่าให้พวกเราฟัง เราก็มีบุญ มากในระดับหนึ่งแม้ไม่เท่าท่านนะเพราะเราไม่ได้เกิดอยู่ในยุคของท่าน แต่ว่าได้อาศัยผู้ที่เชื่อมโยงนี่แหละ อยู่ในยุคนั้นได้เชื่อมโยง เรื่องราวพระเดชคุณหลวงปู่มาสู่พวกเราเนี่ย ก็ประหนึ่งว่าเหมือนเราได้อยู่ในร่วมยุคนั้นด้วยนะ คือท่านเล่าเนี่ยทำให้เราเกิดมีความรู้สึก ปิติยินดีมีความสุขนะ อยากฟังบ่อยๆ แล้วก็มีกำลังใจในการที่จะ สร้างบารมี ปฏิบัติธรรมเดินตามรอยพระเดชคุณหลวงปู่ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมเนี่ย ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเราก็รู้สึกว่าเราเฉยๆละเพราะพระเดชคุณหลวงปู่และผู้ที่อยู่ในยุคนั้นเจอมามากกว่าเรา ว่าเรานี่จะไปเทียบกันแล้วกันนิดๆหน่อยๆ เพราะเรื่องราวของบุคคลยุคต้นวิชาจึงมีความสำคัญต่อเรามาก ทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตไปสู่ในทางที่ดีเพิ่มขึ้นสำหรับเราและชาวโลกทีเดียวนี่นะจ๊ะ เพราะนั้นจึงอยากจะกราบขอบพระคุณ ทุกๆรูปเลยที่เล่าให้ฟังเนี่ย รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นมะละกอดองอีกเหมือนกัน เต้าหู้ยี้มะละกอดอง ที่เราจะ กราบอาราธนาท่านไปรวมรุ่นกันนะ นี่นะจ๊ะโดย มี หัวหน้าทีมคือพระเดชคุณหลวงพ่อจังหวัดลพบุรีนั่นแหละ เพราะท่านจะคุ้นเคยกันไปกล่าวถ้าเป็นเราเราก็ไม่ทราบองค์ไหนนะ แล้วก็ท่านอยู่คนละวัดโอ้ก็จะไปกราบอาราธนาท่านมาลำบาก ต้องหลวงพ่อจังหวัดลพบุรีเนี่ย หรือหลวงพ่อพระธรรมรัตนากรนี่นะ ไป นิมนต์มาเลย รวมรุ่นเนี่ย ชุมนุมรุ่น แล้วก็เป็นบุญของเราด้วย ที่จะได้ยินได้ฟัง สิ่งดีๆเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพระเดชคุณหลวงปู่ มาสู่เรานี่นะจ๊ะนอกเหนือจากการได้มีโอกาสได้ ใส่บาตรท่าน เพราะฉะนั้นวันนั้นนี่นะ เราจะพลาดโอกาสเลยเนี่ย หลังจากบิณฑบาตเสร็จแล้วนี่นะ เราจะให้ท่านกลับ อาราธนาท่านไปที่ศาลา ที่อบรมเยาวชน ต้นแบบนั่นนะจ๊ะ แล้วก็ กราบเรียนถามท่านเลย เพราะโอกาสอย่างนี้หายาก เราต้องชิงช่วงในช่วงที่ความทรงจำท่านยังดียังแข็งแรง ยังกระฉับกระเฉงนะ แล้วท่านก็ มีจิตที่ประกอบด้วยเมตตาอยู่แล้วเนี่ยมีความพร้อมที่จะเล่าสู่กันฟัง แล้วเราก็ไปล็อกสารถีไว้ นี่นะ โดยวิธีการเราเตรียมขนมอร่อยๆเนี่ยนะ แต่อย่าให้ซ้ำกันนะ ขนมไม่ให้ซ้ำกันเลย เราจะได้บอกว่าอันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยอันนี้อร่อยอร่อยก่อน อันนี้อร่อยกว่าอันนี้อร่อยที่สุดอันนี้อร่อยมากกว่าดีที่สุด เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่เนาะ อร่อยนี่อร่อย มันก็ดีเหมือนกันนะ พอเขา จุกแล้วเนี่ยมันก็พูดไม่ออกกันนะ สบายแล้วแล้วก็กราบอาราธนาให้ท่านเล่าสู่กันฟัง วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสมุทรกวีเจ้าคณะอำเภอบางกนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะจ๊ะ นี่ ท่านเป็นชาวสุพรรณบุรี บ้านเดียวกับพระเดชคุณหลวงปู่เลย บวชเป็นสามเณรตั้งแต่ยังเด็กที่วัดสองพี่น้อง ฝั่ง ตรงข้ามคลอง ที่เราไปสร้าง อนุสรณ์สถาน ประดิษฐานรูปหล่อทองคำ ของหลวงปู่ไปที่นั่นนะจ๊ะ บวชเป็นสามเณรแต่ยังเด็กที่วัดสองพี่น้องเมื่อปีพุทธศักราช 2498 ใครยังไม่เกิดบ้าง เยอะแยะเลย นี่ไง 2498 ไอ้ท่านเกิดก่อน และเมื่อปี 2498 นี่นะ บวชแล้วท่านก็ย้ายมาเรียนหนังสือที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ทำให้ท่านได้มีโอกาสใกล้ชิดพระเดชคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร อีกทั้งท่านยังเป็นสามเณรผู้ได้โอกาสอีกรูปหนึ่ง ที่ได้พบได้เห็นและได้ยินได้ฟังเรื่องราวต่างๆ จากพระเดชคุณหลวงปู่ด้วยตนเอง วันนี้ท่านเมตตาจะมาถ่ายทอดช่วงเวลาที่มีคุณค่านั้นด้วยตัวท่านเองเลยสาธุ แต่ครูผู้ใหญ่คงไม่ได้อ่าน paper หรอกนะ แต่ว่ามีอยู่ ช่วงนึงเนี่ย ที่ sample ให้ฟังนี่นะ เพราะเดี๋ยวจะให้ฟังท่านเล่าเอง ซึ่งจะมีรสมีชาติกว่าเยอะ ท่านเล่ามันจริงๆเลย นี่นะ มันเป็นการสร้างบารมีจริงนี่นะ เนี่ยชอบทุกตอนเลยนะ แต่ตอนที่ท่านเน้นนี่นะว่าท่านขอยืนยันเป็นรุ่นมะละกอดองจริงๆนะ นี่เต้าหู้ยี้ ตอนเช้าจะฉันเต้าหู้ยี้ กับผักกาดดอง <coughs> ชักหิวเลย ผักกาดดองนี่เนี่ย เราได้ยินแล้วเราอาจจะคิดว่า ก็เหมือนทั่วๆไปก็ไม่เห็นจะแปลกอะไร ความจริงก็ไม่น่าจะแปลก แต่มันมหัศจรรย์ โปรดติดตาม
ตอนนี้เลย
ใช่ <laughs> ผักกาดดองเนี่ยไม่ใช่ผักกาดดอง อย่างที่เราที่เห็นนะ ที่ดองสวยๆนะ
อ๋อ
ปกติแล้วเขาจะดองหลายๆวันเพื่อให้ ผักกาดดองได้ซึมซับ สิ่งที่เราดองไว้ ความเค็มความเปรี้ยวความหวานอะไรก็แล้วแต่ ให้เกิดรสชาติอร่อยๆนะ แล้วก็จุลินทรีย์ลงไปทำงาน สร้างอะไรที่ดีๆเนาะ ไม่ใช่ดองสวยๆนะ แต่เป็นแบบ ดองวันนี้ กินพรุ่งนี้อ๋อ คือผักมันยังไม่มีอารมณ์ได้ดื่มกิน อะไรนั่นเลยนะ แค่พอดองเป็นพิธี นี่นะ ขนาดผักยังไม่ได้รับรสอร่อยของน้ำที่ไปดองนะ จะความเค็มความเปรี้ยวความหวานอะไรเนี่ย แต่ว่าพระต้องมีหน้าที่ฉันแล้ว สมเด็จต้องฉัน ดองวันนี้กินพรุ่งนี้ ฟังท่านบอกนะรสชาติมันจะเป็นอย่างนี้ ใครหิวต้องขออภัยด้วยเด้อ ครูใหญ่ยังมีอาการเหมือนกัน มันจะขมขมนิดนิด มันเป็นอะไรนะจ๊ะ
ของเป็นยา
เป็นยาอ๋อขมเป็นยานะอ๋อ จนกระทั่งในสมัยนั้นเนี่ยเราเจอแต่อย่างเงี้ยทั้งนั้นแหละ กินว่า ดองวันนี้ ฉันพรุ่งนี้อย่างนี้ ก็มาหารือ ก่อนที่จะมีคณะปฏิวัติ ปฏิรูปตัดไอ้ต้นมะละกอดองไอ้ต้นมะละกอที่เอามาดองเนี่ย ก็จะมีการหารือก่อน โดยปลุกระดมกัน นี่นะ เขียนเป็นคำกลอน เรียกว่ากลอนเต้าหู้ยี้ โดยเขียนเอาไว้ว่าอย่างนี้ว่า เต้าหู้ยี้ดองของหมักหมม มันลดขมเปรี้ยวจัดกัดลำไส้ แสนแสบอาทรร้อนฤทัย ตกสายพวกผมเลยเป็นลมเลย เปลี่ยนจากเณรเป็นลมไปเลย นี่ แสนแสบไม่ใช่สองแสบนะแสดงว่า แสนแสบอาทรร้อนฤทัย ตกสายพวกผมเป็นลมเลยนี่เนี่ย ไปลองดูนะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน แล้วก็เรื่องราวเยอะแยะเดี๋ยวฟังจากปากคำท่านเลยจ้า
บุคคลยุคต้นวิชา พระเดชพระคุณ พระครูสมุทรกวี แม้ผ่านกาลเวลานานนับศตวรรษ แต่ชื่อเสียงและอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาธรรมกาย ที่หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้สละชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อค้นคว้ากลับคืนมาให้ชาวโลกนั้น ยังคงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งภายในและต่างประเทศ ทำให้วัดปากน้ำแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์รวมของพระภิกษุผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติ นับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน พระเดชพระคุณ พระครูสมุทรกวี เจ้าคณะอำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสาคร หนึ่งในพระมหาเถระผู้ทรงคุณูปการอย่างยิ่งต่อพระพุทธศาสนา ได้เมตตาเล่าถึงช่วงชีวิตที่พบเห็นข้อวัดปฏิบัติอันประเสริฐของหลวงปู่วัดปากน้ำ และเรื่องราวอานุภาพของวิชาธรรมกาย ที่ท่านประสบด้วยตนเอง
กิจกรรมเนี่ยกิจวัตร พอ6 โมงเช้าก็ ทานฉันข้าวต้ม ฉันข้าวต้ม6 โมงเช้าเลยนะ ไม่รู้ปฏิระฆังหลวงพ่อต้องลงด้วยนะไม่ใช่ไม่ลงนะหลวงพ่อลงด้วย6 โมงเช้านี่หลวงพ่ออุตส่าห์ลงไปฉันกับเราด้วยนะ ลงด้วย โอ้เราก็ไปยอไปยืนรอแกที่หน้าโบสถ์มันเต็มมันทั้งคนต้องมามันสารทิศในวัดนั่นมันหลายคณะผมมารอที่หน้าโบสถ์เต็มหมดเลยฮะ พอหลวงพ่อเข้าโบสถ์หลวงพ่อมาก็เดินตามหลวงพ่อเข้ามันมีศาลาหอฉันใหญ่กันในมันสมัยกันนั้นขนาดนี้ พวกธรรมกายเขาก็นั่งที่หนึ่งพวกปริญญาเขาก็นั่งที่หนึ่งแล้วก็พวกพระนักศึกษาเนี่ยเขาก็นั่งที่หนึ่ง พอหลวงพ่อเข้าไปถึงก็ต้องมีอยู่อย่างวัดบางน้ำนั้นดียังมีเป็นระเบียบที่จะคือว่า จะไม่ฉันก่อนหลวงพ่อฉัน พระจะ400 500 องค์ก็แล้วแต่ในสมัยผมอยู่มัน500 องค์ไปนั้นนะ พระเณร500แล้วก็แม่ชีเหมือนจะ400เนี่ยเด็กวัดอีก200 1,000 กว่าองค์อ่ะ สมัยนั้น1,000 กว่าองค์ แล้วก็กลับมาก็มันจะต้องผ่านโบสถ์วัดบางน้ำนะจะต้องผ่านโบสถ์ คือไอ้สลามมันสลามอยู่ตรงนี้แล้วก็โบสถ์อยู่ตรงนี้ สลามอยู่ชายน้ำในคลองนั่นนะแต่พอนั้นก็ต้องเดินขึ้นมาก็ต้องเข้าโบสถ์ทุกองค์แหละเข้าโบสถ์เหมือนอย่างพวกผมเนี่ยพวกเป็นเณรสมัยนั้นก็ โบสถ์มันก็ไม่ใหญ่ ก็โดยมากได้เฉพาะพระเข้าอยู่ในโบสถ์ แล้วส่วนพวกเณรก็นั่งล้อมข้างนอกนะข้างนอกโบสถ์เนี่ยตรงกำแพงโบสถ์ตรงนี้นะพอสวดมนต์จบ ไม่เอามาก10 กว่านาที10 กว่านาทีเท่านั้นเพราะสมมติไม่ต้องสวดมนต์มากหรอกเขาให้โอกาสแก่นักพระนักเรียนนะ แล้วแกก็ จะเทศ ขึ้นนั่งธรรมะอย่างเงี้ยธรรมะอีตัวนั้นยังอยู่หรือเปล่าไม่ทราบเนี่ย มันเป็นธรรมะมึนมันไอ้หัวมังกรเงี้ยมึนกับคนจีนเนี่ยหลวงพ่อท่านก็นั่งสง่ามากนั่งธรรมะหลวงพ่อไม่นั่งเพียบนั่งธรรมะ นั่งสง่าแล้วก็ให้โอวาท ประมาณสัก10 กว่านาทีเท่านั้นแหละไม่มาก พอให้โอวาทแล้วแกก็ สั่งสอนไปบางทีก็ให้นั่นได้ต่างๆว่าใครที่จะเรียนบาลีก็เรียนไปแต่อยู่ที่วัดต้องเรียนนะ แต่ว่าออกนอกวัดนี่แกก็ไม่สนับสนุนไม่สนับสนุนเรียนต้องยังไงต้องเรียนตอนเช้าต้องเรียนบาลีหรือนักธรรมตอนบ่ายเรียนนักธรรมในพรรษาเนี่ย แล้วก็ถ้าหากว่าอีกจำพวกหนึ่งเขาวิปัสสนาธุระก็พวกนั่งกรรมฐานนี่นะก็นั่งไปท่านก็ไม่ว่าอะไรต้องเรียน เพราะฉะนั้นผมก็เอาทั้งสองอย่างเลย เอาทั้งฝ่ายปริยัติปฏิบัติแต่ว่าปฏิบัติก็ถือว่ามันเป็นงานอดิเรกเราเนี่ย <laughs> แต่ถ้าเราคิดดีก็ถือว่าเป็นกำลังเป็นกำไรของเราเป็นกำไรชีวิตของเรา เป็นคนตั้งใจเรียนสมัยนั้นนะก็เหมือนกับว่าเมื่อสมัยเรียนจริงๆก็เหมือนกับเป็นดารากันที่แปลงซื่อนะ มันมาอยู่ 4-5 องค์ใครจะคนแต่งขึ้นมันก็ไม่รู้ทีนี้เขาไปเขียนว่ามันแต่งเสร็จแล้วก็เขียนในกระดานตอนที่เราเรียนซื่อ มันคล้ายๆว่ามันอัตคัดมันก็ไอ้คล้ายมันก็ไอ้คนมันพระเนนว่าอย่างนี้ใส่เหมือนกันก็คงไม่ได้นี่มันก็ แต่ว่าเข้าใจจะเป็นปริญญานะพวกปริญญาสูงๆด้วย เป็นคนแต่งคล้ายๆว่าเช้าๆกินเต้าหู้ยี้ กินผักกาดดองอย่างนั้นผักกาดดองก็ไม่เหมือนผักกาดดองว่าเราที่ดองสวยๆอย่างนั้นไม่ใช่นะดองวันนี้กินพรุ่งนี้มันก็ขมๆนิดๆนึงนะ มันคือแต่งว่าไงเต้าหู้ยี้ผักกาดดองของหมักหมมมันรสขมเปรี้ยวจัดกัดลำไส้ แสนแสบอาทรร้อนฤทัยตกสายตัวผมเป็นลมเลย <laughs> ไอ้บิณฑบาตนอกวัดนี้ก็ถ้าก็ตามปกติหลวงพ่อท่านก็จะไม่ให้ไปเนี่ยเราบอกว่าท่านก็เลี้ยงแล้วทีนี้ว่าที่เขาไม่ค่อยได้เรียนหนังสือเขาก็ออก แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นวันพระหยุดเรียนนี่นะก็เรานึกสนุกก็ไปผมเคยอย่างนั้นแหละ วันนั้นเกิดนึกสนุกไงก็ไปคนละเอาบาคนละลูกกันเดินไปเดินด้วยกันไปออก ไปหลังตลาดพลูใช่ไหม ไปหลังตลาดพลูก็เดินทำทางรถไฟเรื่อยไม่ได้สักนั้นไปนู้นถึงวงเวียนใหญ่เลยนะครับ ถึงวงเวียนใหญ่ก็ย้อนกลับมาทางบางยี่เรือเข้ามาตลาดพลู เข้าวัด ไม่มีชีคนของว่าเน้นนิมนต์เจ้าข้า บอกไม้โยมเต็มแล้ว ไปเปิดมีแต่ลมเต็มลม <coughs> นึกอายแก ไม่เอาไม่เปิดอ่ะบอกว่าเต็มนโยมเป็นสายองค์ล่างเถอะ ถึงกล่าวก็ต้องไปหุงข้าวกิน ไม่มีจริงๆในสมัยนั้นเนี่ยข้าวปลาหั่นถ้าหากว่าหลวงพ่ออยู่ สมบูรณ์นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเรื่องการบิณฑบาตไม่สมบูรณ์อ่ะนอกจากว่าหลวงพ่อท่านหนึ่งเดียวท่านเห็นความลำบากตรงนี้หลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อนี่อัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่งเคย โยมแม่ครัวหลวงพ่อข้าวสารหมดแล้ว ไม่ใช่ดูกันเนี่ย เดี๋ยวหัวเราะไม่เป็นไรหรอก เชื่อไม่ตกเย็นเนี่ย เรือข้าวสารมาเป็นลำเรือตองกันเนาะเอาข้าวสารมาขึ้นไม่ได้ซื้อนะมาถวาย หลวงพ่อเป็นคน มีคุณบุญที่ลักษณะหลายๆอย่างที่พวกเราจะไม่เข้าใจวิธีทางชีวิตของท่าน มีบุญมากๆเลย แล้วบารมีของท่านเนี่ยมันก็คุมเราได้หมด พระเณร400-500 องค์นะ เมื่อสมัยก่อนก็เราก็มันมีเวลามีมหรสพก็ว่าเป็นเณรนะเณรนุ่มๆเนาะ ก็มีนั่งมีไอ้พวกดนตรีพวกประยงมุกดาบ้างสุรพลบ้างพวกนี้ก็แอบวิ่งแอบไปดูกัน มันพระเยอะแล้วมันเดินง่ายๆก็เดินไปวัดดังชีบ้างวัดขุนจันทร์บ้างวัดวัดประสอนสวรรค์บ้างเนี้ยที่ไปถึงวัดคูหา ว่าตกเช้าหลวงพ่อนั่งในโบสถ์เทศสบายเลย ไปกันอย่างนั้นอย่างนั้นคอยระวัง <laughs> เหมือนแกตามเราไปดูหมด มันมีอยู่ปีนึงสิเชื่อไหมมีอยู่ปีหนึ่ง เขานิมนต์หลวงพ่อตอนนั้นไอ้ ไปเที่ยวอินเดียใหม่ๆนะเขาก็ไปทำนั่งทำภาพยนตร์เรื่องประเทศไปเที่ยวประเทศอินเดีย ก็นิมนต์ให้หลวงพ่อจะฉายหลวงพ่อดูแล้วก็พระนี่เต็มหมด บนโรงเรียนสองสามชั้นชั้นบนเลยนะ ทีนี้ไอ้วันนั้นก็เกิดยังไงก็ไม่รู้บนหลวงพ่อมาเป็นประธานหลวงพ่อแกก็มาเขาก็อยากจะดู เกิดไฟดับ ไม่ติดทำไงก็ไม่ติดไฟหลวงพ่อก็ขี้ยันรำคาญแกก็ลงกลับพอหลวงพ่อลงไปสักพักไฟมันก็ติดแต่แกก็ไม่ได้ขึ้นมาดูหรอก พอรุ่งเช้าหลวงพ่อก็อธิบายไอ้ไปประเทศอินเดียยิ่งกับเราไปนั่งดูอีก ยิ่งกับเราไปนั่งดูมันก็แค่เห็นหมดน่ะที่ใช่นั่ง นี่เป็นความอัศจรรย์อะไรเพราะฉะนั้นพระเณรจึงทำอะไรที่ว่าล่วงละเมิดจะยาก เพราะบางทีก็จี้ตัวเลยถ้าหากว่าใครทำไม่ดีนี่ก็อย่าจี้ตัวมาเลยฮะ แล้วก็เป็นที่กลัวกันคล้ายๆบารมีท่านคุมอ่ะ ท่านคุมหมด
เหตุการณ์อันทรงคุณค่าในครั้งนั้น คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าสืบต่อไปยังคนรุ่นหลังให้รับรู้ถึงอานุภาพแห่งบารมีธรรมอันสูงส่งของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ว่าท่านคือแหล่งเนื้อนาบุญอันประเสริฐที่ควรแก่การกราบไหว้สักการะบูชาอย่างแท้จริง